เมื่อเร็วๆนี้อุโมงค์ผู่ไจ้-หล่างเซินของโครงการด่านอัจฉริยะจีนเวียดนามเปิดให้บริการแล้ว นับเป็นสัญลักษณ์ความสำเร็จของโครงการอำนวยความสะดวกให้กับการค้าข้ามพรมแดน การประสบผลคืบหน้าสำคัญในงานสร้างสรรค์ภาคใต้ในเขตกวางซีของจีน อุโมงค์ผู่ไจ้-หล่างเซินเชื่อมด่านชายแดนสำคัญของจีนกับเวียดนาม เป็นส่วนหนึ่งของโครงการด่านอัจฉริยะจีนเวียดนาม โครงการด่านอัจฉริยะนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของเขตปกครองตนเองชนชาติจ้วงกวางซีของจีน กับจังหวัดหลางเซินของเวียดนาม เป็นส่วนประกอบของความพยายามในการส่งเสริมการค้าระหว่างสองประเทศ และปรับขั้นตอนการผ่านด่านให้ง่ายขึ้น รัฐบาลท้องถิ่นได้เผยว่าโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ที่จะประกันความสะดวกสบายของด่านชายแดน เร่งการอัปเกรดและเปิดประเทศให้เร็วขึ้น พัฒนาความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานของด่านชายแดน ผลักดันความร่วมมือพัฒนาเป็นด่านอัจฉริยะ เร่งการผสมผสานห่วงโซ่อุตสาหกรรม และห่วงโซ่อุปทานให้เร็วยิ่งขึ้น คาดว่าโครงการดังกล่าวจะกระชับความสัมพันธ์ทางการค้า ระหว่างจีนกับเวียดนาม และนำพาการเติบโตทางเศรษฐกิจอันใหญ่หลวงมาให้กับพื้นที่ชายแดน